ผมพูดมาเป็นเรื่องไม่จริง ทีนี้ผมอั้น ผมกลั้นหายใจได้ไหม เวลาเขาบอกว่ามันติดโควิดเนี่ย มันจะกลั้นหายใจไม่ได้ เอามาลองดูครั้งที่หนึ่ง <coughs> ไม่สำเร็จ ยังไม่ถึงห้าวิด้วยซ้ำนะครับ โอ้ ไอขนลุกเลยนะฮะ อันที่สอง <coughs> พอแล้วฮะไม่ทำแล้ว มันทำไม่ได้นะครับ ว่าไม่รู้เหมือนกันฮะมันก็ไออย่างเงี้ย ดูแลรักษาตัวเองกันดีๆ ผมเป็นห่วง ไม่งั้นคุณต้องมานั่งหาเตียงนะครับ ผมโชคดีมากที่มีเตียง แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลก็ครึ่งล้าน แพง ถ้ามีตังค์ ตอนนี้มีตังค์ก็หาเตียงไม่ได้ เยอะแยะนะครับ เพราะว่าทุกคนก็มีตังค์เหมือนกันหมด ไอ้ที่ติดๆนะฮะ ยังไงก็ฝาก ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วก็เป็นไปได้นะครับ ทำตัวเหมือนชาวสวนไปเลย อยู่แต่ต่างจังหวัดปลูกผักกินเอง ไม่ต้องเจอใครตัดโลกภายนอกทิ้งไปเลยจนกว่ามันจะดีขึ้น เพราะนั้นโชคดีมาก ให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าเป็นเบาหวานความดัน และบังเอิญมาติดโควิดเลยนะครับ สวัสดีครับ